สวัสดีครับมิตรรักแฟนสปอย ขอต้อนรับเข้าสู่ GU Channel และสำหรับหนังที่เราจะมาสปอยกันในวันนี้ เป็นหนังที่นำแสดงโดยพระเอกหนุ่มที่ล่วงลับอย่างพอลวอลเกอร์ และนางเอกสาวสวยอย่างเจสสิก้าอัลบา ทั้งคู่อาศัยอยู่ในเมืองที่มีทะเลสาวสวยอย่างบาฮามัส อยู่มาวันหนึ่งพวกเขาดำน้ำและได้ไปเจอกับสมบัติใต้ทะเล และนอกจากสมบัติพวกเขายังไปเจอกับบางสิ่งที่พวกเขาไม่คาดฝัน ซึ่งมันได้นำอันตรายมาสู่เขาและคนที่เขารัก และเรื่องราวทั้งหมดจะเป็นยังไง ไปติดตามกันได้ในสปอยหนังเรื่อง Into the Blue ดิ่งลึกฉกมหาภัย ถ้าหากเพื่อนๆพร้อมกันแล้วไปชมกันได้เลย ดาวน์โหลด LunaM ชวนคุณมาตี้กันได้แล้ววันนี้ ทั้ง App Store และ Play Store หนังเริ่มเรื่องมาเราจะอยู่ในเครื่องบินโดยสารลำหนึ่ง ที่กำลังบินฝ่าพายุฝนฟ้าคะนอง สุดท้ายกัปตันก็ไม่สามารถฝ่าพายุนี้ออกไปได้ เครื่องบินตกกระแทกลงผืนน้ำจมลงสู่ใต้มหาสมุทรหนังตัดมาเราก็จะได้พบกับพระเอกของเราพ่อพอลวอลเกอร์ ผมละคิดถึงพี่จริงๆ ในเรื่องนี้พี่เขามีชื่อว่าจาเรตทำงานเป็นไกด์พาลูกทัวร์ไปดำน้ำต่อมาเราก็จะได้รู้จักกับนางเอกของเราแซม เธอทำงานอยู่ในสวนน้ำแอตแลนติสสองคนนี้นั่นก็เป็นแฟนกัน หลังจากแซมเลิกงานเธอก็มาหาจาเรต จาเรตกำลังซ่อมเรือลำเก่าๆสุดเน่าของเขาอยู่ เพราะจริงๆแล้วความฝันของเขานั่นก็คือการออกไปล่าสมบัติที่ใต้ท้องทะเลลึกแห่งบาฮามัส ตอนนั้นเองก็มีเรือลำใหญ่มาจอดข้างเรือของเขา และชายไว้หนวดคนนี้เขามีชื่อว่าเบส เขาทักทายจาเรตว่าเฮ้ยได้ข่าวมึงตกงานเหรอ สนใจมาทำงานบนเรือของฉันไหม จาเรตบอกไม่เป็นไรเรือกูก็มีอยู่แล้ว ดูเหมือนว่าไอ้หนวดเบสคนนี้จะเป็นคู่แข่งในการออกไปล่าสมบัติของเขา จากนั้นจาเรตและแซมก็ขับรถมาที่สนามบินบาฮามัสน่าไม่งอรอไม่นานเขาก็ได้พบกับไบร์ทและอแมนดา ไบร์ทนั้นเป็นเพื่อนสนิทของจาเรตเป็นทนายหนุ่มไฮโซที่ทำงานอยู่ในนิวยอร์กซิตี้ ส่วนอแมนดานั้นเป็นสาวสวยที่ไบร์ทเจอก่อนจะขึ้นเครื่อง จีบกันบนเครื่องลงจากเครื่องมาก็เป็นแฟนกัน หลังจากทักทายกันพอสมควรไบร์ทก็พาจาเรตและแซมไปที่บ้านของเขา บ้านสุดหรูที่สร้างอยู่ริมน้ำมาพร้อมกับเรือยอชต์และเจ็ตสกีอีกสองคัน ไม่รอช้าทั้งสี่คนก็สะบัดเสื้อผ้าเปลี่ยนเป็นชุดว่ายน้ำแล้วก็ออกไปเที่ยวในทะเล ระหว่างที่ทั้งสี่คนดำน้ำเล่นด้วยกันอยู่นั้น นาฬิกาข้อมือของจาเรตก็เกิดหลุดออกและจมสู่ใต้ท้องทะเล ระหว่างที่จาเรตดำลงไปหานาฬิกาของเขา เขาก็ได้ไปพบกับหินถ่วงเรือ เป็นหินที่เรือสมัยก่อนจะใช้ในการถ่วงเรือให้อยู่กับที่ นั่นเป็นสัญญาณว่าท้องทะเลแถบๆนี้ อาจจะมีซากเรือและสมบัติซ่อนอยู่ใต้ผืนทรายก็เป็นได้ จาเรตไม่รอช้าชวนทั้งสี่คนลงไปงมหาสมบัติด้วยกัน งมไปงมมาไม่นานทั้งสี่คนก็ได้ไปพบกับซากเครื่องบินที่จมอยู่ใต้ท้องทะเล พวกเขาได้พบกับศพของมนุษย์ที่ดูเหมือนจะตายได้ไม่นาน เมื่อพวกเขาเข้าไปสำรวจในห้องโดยสาร ก็ต้องพบกับสิ่งที่พวกเขาไม่คาดฝัน นั่นก็คือยาเสพติดที่ถูกขนมาเต็มลำเครื่องบิน ไบร์ทและอแมนดามีความคิดที่จะเอายาเสพติดพวกนี้ไปขาย และวาดฝันว่าพวกเขาจะกลายเป็นมหาเศรษฐี แต่แซมนั้นไม่เห็นด้วย สุดท้ายจาเรตได้เขวี้ยงห่อยาเสพติดนั้นทิ้งลงทะเลไป เมื่อพวกเขากลับมาถึงบ้านและได้ตรวจสอบวัตถุโบราณที่ได้เจอที่ใต้น้ำจาเรตก็พบว่าชิ้นส่วนพวกนี้เป็นส่วนหนึ่งของซากเรือเซฟเฟอร์เรือโจรสลัดในตำนานที่มาอับปางอยู่ในอ่าวแห่งนี้ตำนานกล่าวว่าในเรือลำนั้นบรรทุกทองคำมูลค่าหลายล้านเหรียญทั้งสี่คนจึงตกลงกันว่าพวกเขาจะเก็บความลับเรื่องที่ไปเจอซากเครื่องบินตกจนกว่าพวกเขาจะค้นเจอซากเรือโจรสลัดในตำนานและอ้างสิทธิ์ในการเป็นผู้ค้นพบได้ซะก่อนเมื่อถึงตอนนั้นพวกเขาจะแจ้งตำรวจว่าได้พบซากเครื่องบินตกและยาเสพติดวันต่อมาจาเรตได้ไปติดต่อขอซื้อเรือที่มีอุปกรณ์ในการค้นหาสมบัติเขาหมายว่าจะให้เพื่อนทนายหนุ่มสุดไฮโซของเขาออกตังค์ให้ก่อนแต่ปรากฏว่าพ่อหนุ่มไบค์ก็เพิ่งเสียพนันไปก่อนที่เขาจะมาที่บาฮามาสวันต่อมาพวกเขาจึงทำได้แค่ใช้อุปกรณ์ที่พอมีในการค้นหาสมบัติที่จมอยู่ใต้ท้องทะเลและแล้วพวกเขาก็ได้ไปเจอกับปืนใหญ่สมัยโบราณในขณะที่จาเรตไบค์และแซมกำลังพยายามนำกระบอกปืนใหญ่นั้นขึ้นสู่ผิวน้ำอแมนดาที่นอนรออาบแดดอยู่บนเรือก็ถูกเรือของตำรวจชายฝั่งเข้าตรวจค้นทั้งสามคนที่ดำอยู่ใต้ผิวน้ำเมื่อเห็นเงาของเรืออีกลำหนึ่งมาพวกเขาจึงยังไม่สามารถจะเอาสมบัติขึ้นสู่ผิวน้ำได้เหล่าตำรวจก็ได้ค้นเรือของพวกเขาอยู่นานจนอากาศในถังออกซิเจนของพวกเขาใกล้จะหมดตอนนั้นเองก็เกิดอุบัติเหตุขึ้นกับอุปกรณ์ทำให้ปากกระบอกปืนใหญ่ที่หนักหลายร้อยกิโลพุ่งจมดิ่งลงสู่ใต้ท้องทะเลมีหนำซ้ำเชือกยังรัดแขนของไบร์ททำให้แขนของเขาถูกทับนอนจมอยู่ใต้ก้นทะเลจาเลตและแซมได้ช่วยกันภายใต้อากาศที่มีอยู่จำกัดจนสุดท้ายก็สามารถยกปากกระบอกปืนและช่วยไบร์ทให้หลุดออกมาได้ทั้งสามคนทิ้งสมบัติต่างๆและขึ้นสู่ผิวน้ำเมื่อหัวหน้าชุดตรวจสอบได้เห็นว่าเป็นจาเลตและแซมก็ได้สั่งให้ลูกน้องของพวกเขานั้นหยุดทำการตรวจค้นเพราะว่านายตำรวจคนนี้รู้จักกับทั้งสองคนเป็นอย่างดีสุดท้ายทั้งสี่คนก็รอดจากสถานการณ์คับขันนั้นมาได้คืนนั้นทั้งสี่คนไปเที่ยวที่ผับแห่งหนึ่งอแมนดานั้นเมามากและได้ไปยืนกระหนุงกระหนิงอยู่กับชายคนหนึ่งเมื่อไบร์ทไปเห็นก็ได้เกิดการชกต่อยกันปรากฏว่าชายคนนั้นมันเป็นมาเฟียเจ้าของผับจาเรตได้เข้าห้ามทัพและพาพวกเขากลับออกมาวันต่อมาขณะที่ทั้งสี่คนออกไปดำหาสมบัติกันเหมือนเดิมปรากฏว่าก็มีชายแปลกหน้าสองคนขับเรือสะกดรอยตามพวกเขามาจาเรตและไบร์ทจึงแอบกลับขึ้นไปบนเรือทั้งสี่คนจึงได้ต่อยกันแน่นอนพวกลูกกระจอกหรือจะมาสู้ฝ่ายพระเอกมันสู้ไม่ได้ก็ได้ขับเรือหนีไปแต่ไอ้ลูกกระจอกคนหนึ่งมันได้เผลอทำหมวกใบหนึ่งตกไว้ซึ่งหมวกใบนั้นเป็นหมวกของเรือ Expedition Bonsell ซึ่งเป็นเรือของไอ้หนวดแบทนั่นเองวันรุ่งขึ้นจาเรตได้ถือหมวกใบนี้ไปหาแบทที่เรือและบอกแบทว่าสั่งคนของมึงว่าอย่ามายุ่งกับกูไอ้หนวดแบทก็ทำเป็นไม่รู้เรื่องบอกว่าหมวกใบนี้ใครๆก็ซื้อเป็นของที่ระลึกได้นายไม่มีหลักฐานอย่ามาโบ้ยฉันจะดีกว่าหลังจากจาเรตกลับมาถึงบ้านเขาก็ได้ยืนคุยกับไบร์ทที่ริมชายฝั่งว่าตอนนี้ไอ้แบทมันเริ่มไหวตัวแล้วถ้าเรายังมัวแต่ใช้อุปกรณ์กระจอกกระจอกที่เรามีมีหวังโดนพวกมันชิงสมบัติตัดหน้าไปแน่แต่จาเรตก็ไม่รู้ว่าเขาจะไปเอาเงิน สามหมื่น เหรียญจากไหนไปซื้อเรือและอุปกรณ์ไฮเทคไบร์ทก็เลยเสนอจาเรตว่าเราก็งมลงไปเอายาเสพติดมาขายสัก สองสาม ถุงก็มีเงินไปซื้อเรือแล้วไม่เห็นจะยากจาเรตได้ยินดังนั้นก็ไม่พูดอะไรแล้วก็เดินกลับบ้านไปคืนนั้นระหว่างที่จาเรตกำลังจู๋จีกับแซมอยู่บนเรือเขาไม่รู้เลยว่าตอนนี้ไบร์ทและอแมนด้าตัดสินใจลงมือโดยพละการไบร์ทและอแมนด้าขับเรือออกไปในยามค่ำคืนไปยังจุดที่ซากเครื่องบินนั้นจมอยู่ใต้ท้องทะเล แอบไปเอายาเสพติดขึ้นมาจำนวนหนึ่งวันรุ่งขึ้นทั้งสองคนได้เดินทางไปหาไอ้มาเฟียเจ้าของผับเพื่อที่จะเสนอขายยาเสพติดเหล่านี้ให้กับมันตัดมาที่จาเรตขณะที่เขากำลังซ่อมเรือลำเก่าของเขาอยู่นั้นก็มีสายของไบร์ทโทรเข้ามาเรียกให้เขาไปพบที่เรือลำหนึ่งที่จอดอยู่กลางมหาสมุทรเมื่อจาเรตขึ้นไปบนเรือก็ได้พบกับเลเยสปรากฏว่าไอเลเยสคนนี้มันเป็นเจ้าของเครื่องบินและยาเสพติดทั้งหมดที่อยู่บนเครื่องมันจึงสั่งให้จาเรตไปเอายาเสพติดที่เหลือทั้งหมดมาให้มันไม่งั้นกูจะฆ่ามึงและคนที่มึงรักจาเรตนึกอะไรได้หัวหมอจึงบอกกับไอเลเยสไปว่าเขาต้องใช้เงินจำนวน สามหมื่น เหรียญเพื่อไปซื้อเรือและอุปกรณ์ในการขนยาเสพติดขึ้นมาไอเรเยสมันจึงมอบเงินจำนวนนั้นให้กับเขาเมื่อทั้งสามคนกลับมาถึงฝั่งก็ได้เล่าเหตุการณ์ทั้งหมดให้แซมฟังแซมผิดหวังในตัวจาเรตที่อยู่ดีๆก็ไปทำงานรับใช้ไอ้พ่อค้ายาเสพติดจาเรตพยายามอธิบายเหตุผลให้แซมฟังแต่ดูเหมือนเธอจะไม่ฟังคำแก้ตัวและก็ได้เดินจากไปคืนนั้นพวกเขาจึงเหลือกันแค่สามหน่อทั้งสามคนล่องเรือลำใหม่มุ่งตรงสู่จุดที่พวกเขาพบสมบัติและก่อนที่พวกเขาจะไปขนยาเสพติดจาเรตได้ใช้อุปกรณ์ใหม่สุดไฮเทคที่อยู่บนเรือลำนี้จนเขาได้พบกับซากเรือเซฟเฟอร์และได้พบกับระฆังประจำเรือที่มันจะช่วยให้เขาอ้างสิทธิ์ในการเป็นผู้ค้นพบเรือลำนี้จากนั้นพวกเขาก็ได้ไปขนยาเสพติดออกมาจากซากเครื่องบินขณะที่จาเรตกำลังดึงระฆังและยาเสพติดขึ้นสู่ผิวน้ำเขาก็ได้ยินเสียงกรีดของอาแมนดาปรากฏว่าอาแมนดาโดนฉลามเสือกัดที่น่องเป็นแผลฉกรรจ์ขนาดใหญ่ทำให้จาเรตไม่มีเวลาที่จะขนสมบัติและยาเสพติดขึ้นบนเรือทำให้เขาตัดสินใจต้องตัดลวดสลิงของทั้งหมดจมลงสู่ใต้ท้องทะเลอีกครั้งพวกเขารีบนำตัวอาแมนดาส่งที่โรงพยาบาลแต่กว่าจะมาถึงมือหมอก็สายไปซะแล้วแผลฉกรรจ์ขนาดใหญ่ทำให้อาแมนดานั้นเสียชีวิตแซมได้รีบมาที่โรงพยาบาลเพราะว่าเธอนั้นเป็นห่วงจาเรตต่อมาขณะที่ทั้งสามคนขับรถออกจากโรงพยาบาลกำลังจะกลับบ้านทั้งสามคนก็ถูกไล่ล่าโดยไอ้ลูกน้องของเจ้าพ่อยาเสพติดจาเรตตัดสินใจเสียสละตัวเองและบอกให้ไบร์ทพาแซมหนีไปแซมบอกให้ไบร์ทขับรถพาเธอไปหารอยนายตำรวจชายฝั่งคนนั้นฉากต่อมาเราก็จะเห็นว่าจาเรตดำน้ำเข้าไปที่ถ้ำที่เขาซ่อนสมบัติไว้และนำสมบัติทั้งหมดมามอบให้กับไอพลีโมลูกน้องของไอเลเยเจ้าพ่อยาเสพติดเพื่อแลกกับการปล่อยตัวพวกเขาไปแต่ไอพลีโมก็กลับยึดสมบัติของจาเรตไว้และนำตัวเขากลับมาที่เรือของเลเยสเมื่อขึ้นมาบนเรือก็พบว่าเรือนั้นไม่มีใครอยู่และมีร่องรอยของการต่อสู้ไอพลีโมเดินลงไปสำรวจภายในเรือตอนนั้นเองมันก็ถูกใครคนหนึ่งใช้ปืนเก็บเสียงยิงทิ้งจาเรตเห็นท่าไม่ดีเขาจึงเดินเข้ามาสำรวจดูก็ไปพบศพของไอเรเยสที่ถูกฆ่าตายและแล้วเขาก็ไปพบกับคนที่อยู่เบื้องหลังเรื่องราวทั้งหมดนั่นก็คือไอ้หนวดเบสนั่นเองจาเรตวิ่งหนีลูกน้องของพวกมันและก็กระโดดลงไปในน้ำจาเรตหนีการตามล่าจนกลับมาถึงบ้านเจอกับไบร์ทแต่ก็พบว่าตอนนี้แซมนั้นไม่อยู่ด้วยเจเรตรีบโทรกลับไปหาแซมแต่ปรากฏว่าตอนนี้แซมนั้นถูกจับตัวไว้ไอ้นายตำรวจที่ชื่อว่ารอยมันก็เป็นลูกน้องของไอ้เบสจาเรตจึงตกลงกับไอ้เบสว่าจะพาเขาไปที่ซากของเครื่องบินเพื่อนำยาเสพติดที่จมอยู่ใต้ท้องทะเลขึ้นมาจากนั้นจาเรตจึงขับเรือและมาพบกับไอเบสเขาก็ได้เห็นแซมที่ถูกจับเป็นตัวประกันอยู่ไอเบสมันก็ได้สั่งให้จาเรตพามันไปที่ซากเครื่องบินจาเรตได้บอกความลับกับไอเบสว่าเขานั้นได้ไปเจอซากเรือเซฟเฟอร์เขาพร้อมที่จะยกสมบัติทั้งหมดให้กับเบสขอแค่ปล่อยตัวเขากับแซมไปแต่ไอเบสมันก็ไม่เชื่อว่าเรือเซฟเฟอร์จะมีอยู่จริงพอจาเรตพามันไปถึงจุดที่เครื่องบินตกจาเรตที่โดนใส่กุญแจมืออยู่ก็กระโดดหนีลงน้ำไปไอหนวดเบสและลูกน้องก็ได้สวมชุดดำน้ำและถืออาวุธดำตามลงไป ทางด้านแซมตอนนี้ดูเหมือนเธอจะเริ่มมีแรงขึ้นมาบ้างแล้วเธอถูกขังไว้อยู่ในห้องเครื่องยนต์ก็เริ่มออกลวดลายทำลายข้าวของต่างๆจนอุปกรณ์ภายในเรือนั้นเกิดขัดข้องลูกน้องของมันจึงต้องมาเปิดประตูห้องเครื่องยนต์เข้ามาดูตอนนั้นเองแซมก็ได้ใช้จังหวะหลบหนีออกไปทางด้านการไล่ล่าใต้น้ำตอนนี้แผนที่จาเรตเตรียมไว้ก็คือสั่งให้ไบร์ทแอบเอาอุปกรณ์ดำน้ำไปแอบไว้อยู่ในซากเครื่องบินพวกเขาช่วยกันเล่นงานลูกสมุนของไอ้เบสจนหมดฤทธิ์ไปหลายคนทางด้านแซมเธอก็จัดการกับลูกสมุนที่อยู่บนเรือทั้งหมดลงได้สุดท้ายขณะที่ไอ้เบสกำลังจะใช้ปืนยิงไปที่จาเรตจาเรตก็ได้ทุบฝาถังออกซิเจนจนมันพุ่งไปชนกับถังน้ำมันบนเครื่องบินทำให้ซากเครื่องบินนั้นเกิดระเบิดไอ้เบสนั้นโดนแรงระเบิดอัดตายทันทีหกสัปดาห์ต่อมาหลังจากที่พวกเขาจัดการกับไอ้พวกคนเลวลงไปได้เขาก็เดินทางกลับไปที่ซากของเรือเซฟเฟอร์อีกครั้งขณะที่พวกเขากำลังพยายามเอาปืนใหญ่ขึ้นมาจากน้ำสลิงก็เกิดขาดจนปืนใหญ่นั้นหล่นลงไปกระแทกซากเรือขณะที่จาเรตกำลังจะถอดใจและจะกลับมาใหม่ในวันพรุ่งนี้ไบร์ทก็สังเกตเห็นอะไรทองๆแวบๆออกมาจากใต้น้ำเมื่อเขาดำน้ำลงไปดูที่ซากเรือก็พบกับทองคำแท่งจำนวนมากมายที่ถูกซ่อนไว้ใต้พื้นเรือในที่สุดพวกเขาก็ได้พบขุมทรัพย์มหาศาลในตำนานของเรือเซฟเฟอร์และความสนุกจากภาพยนตร์เรื่อง Into the Blue ก็จบลงแต่เพียงเท่านี้ภาพยนตร์เรื่องนี้ออกฉายครั้งแรกในปี สองพันห้า ได้คะแนนจากเว็บ IMDb ไปถึง ห้าจุดเก้า คะแนนและคะแนนจากเว็บไซต์ Rotten Tomatoes เพียง ยี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ ถ้าสนุกถูกใจก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และขอบอกว่าตอนนี้เพจสปอยหนังใน Facebook ของผมนั้นกลับมาแล้วใครที่อยากดูสปอยหนังก่อนใครก็เข้าไปติดตามกันได้ใน Facebook Page GU Channel แล้วกลับมาพบกับ GU Channel ได้ใหม่ในตอนถัดไปสำหรับวันนี้ สวัสดีเด้อ